เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ground branch นะฮะ วันนี้เหมือนเดิมครับ มาคนเดียวฮะ <laughs> ไม่มีใครเล่นแล้วอะเกมเนี้ย ก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะครับ โอเค ปืนที่เราใช้นะครับ HK18 นั่นเอง ไปครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอเค ลงมาแล้วฮะ อันดับแรกเลย ระเบิดแฟลชขึ้นมาครับ ง้าง ขว้างไปเลยครับ ตามด้วยน้อยหน่าหนึ่งลูกเร็วเข้า ปฏิบัติเอาระเบิดไป มีคนไม่โดนแฟด ล่วงไปหนึ่ง โอเค แล้วยังมีคนรอดอีก รอดสองด้วยไอ้ห่าเอ้ย มึงรอดได้ไงเนี่ย เปลี่ยนแม็กเลยเร็วเข้า ซ้ายมาแน่ๆ ขวาแม่งก็มา เฮ้ย มี มาตะแคงอะไรแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไอ้เหี้ยนี่หันหลังอยู่ หันหลังอยู่กันล่วงไปดิครับ ซ้ายมือมี ล่วงไป ไกลๆนู่น ล่วงครับ หลังมา มีนะ ปิดประตูครับ ไปทางนี้ดีกว่า เช็คกระสุน โอเค ครึ่งแม็ก พอไปได้อยู่ อันนี้หันหลังอยู่ อ้าว เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดนี่ครับ หันหลังให้อย่างนี้ อ้าว ไอ้นี่วิ่งมาก็ตายดิครับ วิ่งมา วิ่งมา นั่นแหละ วิ่งมาทำไม วิ่งมาตายไม่จำเลยพวกมึงอะนั่นก็วิ่งมา <laughs> วิ่งมาตายครับ วิ่งมาทำไม ซ้าย ประตูไม่เปิด ขวามี ล่วงไป โบกี้ โบกี้รถไฟไกลๆนู่นมีครับ ยิงง่ามตูดยิงตูดล่วงไปดีครับ นั่นแหละ เช็คกระสุน โอเค ได้อยู่ ซ้ายมือมีนั่งยองอยู่ เห็นนะ เห็นนะ ไหนวะ หันหลังให้อย่างนี้ เอ้ย ไม่ตาย เคล่วง เกือบ เกือบ ไอ้เหี้ย ยิงไม่โดน เปลี่ยนแม็กเลย เร็วเข้า เฮ้ย ไกลๆนู่น ยืนทำไมเข้าหัวไปดิครับ เฮ้ย ตรงนี้มี เคล่วง เปลี่ยนแม็ก ซ้ายมือ ซ้ายมือไม่มีขวาน่าจะมี เตรียมพร้อมเลย ล่วงไหมลูกซอง ไม่มีใครเสริมเนาะ ระเบิดเราไม่มีแล้วนะ หมดละ ล่วงไป โอ้ยเฮียโดนลูกซองจบแล้ว